คุณปกป้องเล่าเรื่องราวในวัยเด็กเมื่อครั้งไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่ต่างจังหวัด ซึ่งเป็นเหตุการณ์สยองขวัญที่เปลี่ยนมุมมองต่อโลกของเขาไปตลอดกาล เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน ตอนนั้นปกป้องอายุสิบขวบ เขาได้ไปเที่ยวพักร้อนที่บ้านของไอ้ดำเพื่อนสนิท บ้านของดำเป็นบ้านไม้ทรงไทยโบราณ ที่ยกพื้นสูงมาก มีใต้ถุนบ้านที่กว้างขวางและมืดทึบ ด้านบนเป็นตัวบ้านที่มีระเบียงและหน้าต่างไม้ที่ดูเก่าแก่แต่แข็งแรง ในบ่ายที่อากาศร้อนอบอ้าว ปกป้องกับดำและไอแว่น เพื่อนอีกคนกำลังนั่งเล่นดีดลูกแก้วกันอย่างสนุกสนานบนพื้นไม้กระดานหน้าบ้าน ดีดีๆหน่อยปกป้อง นี่เม็ดสุดท้ายแล้วนะ ดำร้องเตือน ขณะที่ปกป้องกำลังจะดีดลูกแก้วเม็ดโปรด สีเขียวมรกตที่เขาหวงที่สุด ปกป้องตั้งใจดีดพลาดเป้าหมายไปอย่างจัง ลูกแก้วเม็ดนั้นกลิ้งไปตามร่องไม้กระดานที่พื้นบ้าน และพลัดตกลงไปใต้ถุนบ้าน เสียง กุก กุก ของลูกแก้วที่กระทบพื้นดิน ดังแผ่วเบา ก่อนจะเงียบหายไปในความมืด ปกป้องรีบคลานไปที่ขอบระเบียงและมองลงไปอย่างเสียดาย โธ่เอ้ย ลูกแก้วเม็ดนี้พ่อฉันซื้อให้จากกรุงเทพเลยนะ ดำรีบดึงแขนปกป้องไว้ อย่าเพิ่งลงไปเก็บตอนนี้เลยปกป้อง ข้างล่างมันมืดแล้วก็มีแต่ของรกๆ เดี๋ยวงูเงี้ยวเงยออกมาทำไงวะ แว่นเสริมขึ้นมาอย่างเคร่งเครียด ใช่ใช่ ไว้ให้ผู้ใหญ่ลงไปหาพรุ่งนี้เช้าดีกว่า มืดๆแบบนี้อันตราย แต่ฉันอยากได้คืนตอนนี้ มันเป็นเม็ดที่ฉันหวงที่สุด ปกป้องบนกระป๋อง